ข่าวดีวันที่ เก้า เมษายนนี้ รัฐเตรียมโอนเงินให้คน ห้า กลุ่มนี้เตรียมรับเงินกันได้เลยนะคะ และสามารถกดเป็นเงินสดใช้ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ตามหัวข้อข่าวเลยนะคะ วันที่ เก้า เมษายนนี้นะคะ กระทรวงการคลังนะคะ หรือว่ารัฐเนี่ยเตรียมโอนเงินให้กับคนทั้งหมด ห้า กลุ่มนะคะ จะเป็นกลุ่มใดบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะคะ แต่ก่อนรับชมก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันที่ เก้า เมษายนนี้นะคะ ก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ทางรัฐบาลนะคะ ได้ทำการจัดสรรงบประมาณนะคะ แล้วก็โอนให้กับคน ห้า กลุ่มนี้นะคะ แล้วก็สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ กลุ่มนี้นะคะได้แก่กลุ่มแรกนะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ ซึ่งจะได้เดือนละ หกร้อย บาทนะคะ ตั้งแต่เด็กแรกเกิดถึง หก ปีนะคะ ใครที่ยังไม่เคยไปลงทะเบียนก็สามารถลงทะเบียนได้ที่พมจ.ทุกจังหวัดนะคะ แล้วก็อบต.เทศบาลทั่วประเทศเลยนะคะ กลุ่มที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มคนพิการนะคะ จะได้เดือนละ แปดร้อย บาทนะคะ ทุกกลุ่มทุกคนเลยนะคะ ที่เป็นคนพิการมีบัตรคนพิการนะคะ และอีก สองร้อย บาทนะคะ สำหรับคนพิการที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะโอนให้ทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนนะคะ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ กลุ่มที่สามนะคะ ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ จะได้รับเบี้ยยังชีพนะคะ เดือนละ หกร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็ให้ตามอายุขั้นบันไดเลยนะคะ ใครที่อายุครบ หกสิบ ปีแล้วก็อย่าลืมไปลงทะเบียนได้นะคะ ที่อบต.พมจ.ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ และกลุ่มที่สี่นะคะ ก็คือจะเป็นค่าป่วยการของอสมนะคะ ซึ่งทุกเดือนเนี่ยกระทรวงการคลังนะคะ จะโอนให้กับอสมนะคะ ทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนนะคะ แต่ว่าเดือนนี้นะคะ เดือนเมษายนติดกับอ่ามันติดวันหยุดสงกรานต์นะคะ ก็เลย เลื่อนมาโอนให้ในวันที่ เก้า เมษายน หกสี่ นะคะ คนละ ห้าร้อย บาทนะคะ และสุดท้ายกลุ่มที่ห้านะคะ ก็คือกลุ่มเราชนะนะคะ ในส่วนของบัตรประชาชนนะคะ เงินจะเข้ารวดเดียวเลย เจ็ดพัน บาทนะคะ สำหรับคนที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ แปด ถึง ยี่สิบหก มีนาคม หกสี่ นะคะ ก็ได้รับการคัดกรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ลงทะเบียนในวันนี้นะคะ หก ถึง ยี่สิบหก มีนาคมสามารถตรวจเช็คนะคะ สิทธิ์ของท่านนะคะ ในเว็บไซต์เราชนะเลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผ่านการคัดกรองแล้วได้สิทธิ์แล้วนะคะ ก็จะทำการโอนเงินในบัตรเข้าในบัตรประชาชนให้กับท่านนะคะ รวดเดียวเลย เจ็ดพัน บาท สามารถไปรูดซื้อสินค้าได้ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการทุกๆร้านเลยนะคะ ซึ่งจะสามารถสะสมไว้ใช้นะคะ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นี้นะคะ ใครที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแม่บุ๋มด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ก็แสดงความยินดีกับทุกๆคนที่ได้รับเงินในวันที่ เก้า เมษายนนี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถกดคอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นจะรีบนำมาแจ้งนะคะ สวัสดีค่ะ